ที่พวกเรามันเป็นเปรตเป็นผีมันไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่มีความเคารพในครูในบานั่นคิดว่าตัวเองเป็นคนอุปถากเป็นผู้ใกล้ชิดนี่เลมันเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้แหละ เห็นไหมล่ะเอาไปมามันก็ ไม่มีผู้ หญิงมันก็ไปซัดผู้ชายด้วยกันเห็นไหมล่ะที่พระดังๆที่พวกเราเห็นนั่น ก็ผู้ใกล้ชิดนั่นแหละ ก็เพราะอะไรก็เพราะด่างพร้อยเรื่องธรรมเรื่องวินัย ไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยเป็นใหญ่ นี่แหละมีแต่วันที่จะจมกับจมนะลูกนะ อย่าไปว่าเพิ่นนะเป็นสิ้นกิเลสแล้วนะ รู้ได้ยังไงว่าสิ้นกิเลส หลวงพ่อก็จะถามพวกเรานี่รู้ยังไงว่าสิ้นกิเลสท่านพวกเธอเป็นพระพุทธเจ้าเองเหรือจึงให้พยากรณ์ว่าคนนั้นเป็นผู้สิ้นกิเลส นั่นเรื่องของเรื่องมันผู้ที่สามารถที่จะสิ้นกิเลสได้ ต้องเป็นผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัย นี่นี่ทางเดินของมันเนี่ย คือเจ้าทรงมาจากไว้ถูกต้องดีงามนี่เนี่ยศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธินี่คือศีลสมาธิปัญญานี่ทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล หรือพวกเราจะว่าไงอ่ะ อันนี้เราไม่สนใจใยดีกับเรื่องธรรมเรื่องวินัยประมาทหลักธรรมหลักวินัยต่างหาก สารพัดที่จะทำแล้วมรรคผลปฏิภาณจะเกิดได้ยังไงมันจะเกิดได้แต่เปรตแต่ผี นั่นแหละมันก็เกิดได้แต่สิงคปีก็เหมือนสีกากอบอย่างนั้น ชอบแบบสีกากอบเออก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเขาไม่เข้าไปก้าวก่ายเจ้าฟ้าเจ้าคุณทั้งหลาย ถ้าพระพุทธเจ้าจ้างก็ไม่กล้าทำอย่างนั้น ผ้าเหลืองนี่สะอาดสะอ้านที่สุดเนี่ย ถึงจะมีในธรรมในวินัย ว่า เขาปวารณาซักจีวรที่เป็นผู้หญิง ที่เขาเป็นญาติและเขาปวารณาเขาซักได้ มันก็ใช่ แต่ความผูกพันตัวนั้นนั่นแหละ ห้าม ชายให้ผู้หญิง ซักจีวรให้ ห้ามใช้ ที่เขาไม่ใช่ญาติใช่ใช่ไอ้เขาไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปวารณา แต่ถ้าเขาเป็นปวารณาล่ะ แล้วเขาเป็นญาติล่ะ มันก็ได้อยู่ แต่หลวงปู่นี่ไม่ให้ จีวรหลวงปู่นี่ถ้าผู้หญิงถูกแต่หลวงปู่ไม่ใช้เลยหลวงปู่เปลี่ยนใหม่เลยอ่ะ หลวงปู่เล่นขนาดนั้นนะ ไม่ได้รังเกียจนะ แต่นิสัยเราเป็นนิสัยที่เคารพพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น หลวงปู่เห็นนี่เนี่ย สิ่งที่ผู้หญิง เขาเตะเขาต้องเขาสวมใส่ ก็เหมือนที่เนี่ยเหมือนก็อะไรล่ะเครื่อง ประดับประดาของพระนางวิสาขาอย่างนี้ เห็นไหมล่ะ ลืมไว้ที่วัดน่ะ พระอานนท์เป็นคนเก็บรักษาไว้ เมื่อครูบาอาจารย์ เก็บรักษาไว้ ไม่เห็นว่าพระนางวิสาขาเอามาใช้อีก ดูที่ลูกดูที่ ถ้าพระนางวิสาขาเอามาใช้อีกอะเอาฟังนะลูกนะ มันจะเป็นเหตุอะไร มันก็เป็นเหตุ เหมือนกับสีกากอบนี่แหละ นี่คือมหาเหตุมัน นั่นเป็นการแสดงธรรมโปรดพวกเรามาตั้งแต่โน้น ผู้ที่เคารพพระพุทธเจ้าผู้ที่เคารพธรรมเคารพวินัย เห็นไหมล่ะพระก็เป็นตัวอย่างเหมือนพระอานนท์ ถ้าไม่ได้จับนะ ท่านเก็บรักษาไว้ก็เอาไม้ ช้อนไปแล้วก็ไปวางไว้นู่นนะ เมื่อพระนางวิสาขา เห็นอยู่วัดวาอารามไม่บริสุทธิ์ พระนางวิสาขาจึงขาย เครื่องประดับนั้นเอามาสร้างวัด ไม่เห็นว่าพระนางวิสาขา เอามาใช้ ไม่มีใครซื้อเพราะราคาแพงพระนางวิสาขาก็เลยซื้อคืน แต่ พระนางวิสาขาไม่ใช้อีก พิจารณาดูนะดูนะ มันก็สอนเราเป็นรูปเป็นร่างเลยนี่ ระหว่างสิ่งของ ต่างๆที่สตรีเพศชายและสิ่งของที่ครูบาอาจารย์จับต้อง ดูดิเห็นไหมล่ะซาซานไหมล่ะ ซาซานทั้งสองฝ่ายทั้งพระอานนท์ซาซานทั้งพระนางวิสาขานี่โสดาบันพระอานนท์ก็โสดาบันพระนางวิสาขาก็โสดาบัน เห็นไหมพระเจ้าตรัสเป็นผู้ที่เชื่อถือได้เห็นไหมล่ะการแสดงโปรดพวกเรานี่ไม่ใช่ธรรมดานะนี่พวกเรามันเป็นอะไร นั่นแหละเราไปวัดวาอารามพระแม่ครูอาจารย์ที่เป็นพระเถระนุเถระผู้ใหญ่เราจึงถอยนั่นแหละ โอ้อย่างนี้ก็มีเหรอ นู่นผู้หญิงเข้าไปนู่น ชงกาแฟปั๊บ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 ออกมา ให้ครูบาอาจารย์ ลูกก็ไปนี่ ไปกับหลวงปู่อยู่วัดนั้นลูกก็เห็นนี่ ขนาดวัดสายปฏิบัติ วัดพ่อแม่ครูอาจารย์ซึ่งเป็นพระอริยะ แต่ลูกศิษย์แค่นี้เหรอ หลวงพ่อจะถามนะลูกนะลูกศิษย์แค่นี้เหรอลูกเนี่ยแล้วจะกราบใครแล้วลูกเนี่ยผลสุดท้ายก็เป็นเหมือนแบบ ทิศแย้มทิศอาจและพระสายป่าเราล่วงไว้เท่าไหร่ล่ะ ก็เพราะนี่ก็ทำวินัยนี่ ไม่มี ก็เห็นไหมล่ะขับรถไปเองพระสายป่านี่ ลูกก็เห็นนี่ ไปแล้วก็ ลงปั๊บ เอาบัตร เอ ที เอ็ม เข้าไปหย่อนเอาไปยัดใส่ในตู้แล้วก็ไปกดเงินมานะปั๊บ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 แล้วก็ขึ้นรถขับไปก็สายป่านั่นแหละ นี่หลวงปู่จึงไม่มีคำว่าสายป่าและสายบ้านนะ ไม่มีคำว่าธรรมยุทธ์และนิกาย นั่นแหละหลวงปู่จึงมอบที่ธรรมที่วินัยโดยถ่ายเดียวนะ นี่ก็เหมือนกับที่พูดค้างๆไปก็เหมือน ของหลวงปู่ผมเรานี่นะหลวงปู่ผมสัจวโรนี่นะเห็นไหม ก็เคยอยู่กับครูบาอาจารย์ อยู่กับหลวงตาบัวโน่นอยู่กับหลวงปู่ลีโน่นน่ะ เห็นไหม หลวงตาบัวท่านสั่งบายท่านทำเอง ของหลวงตาบัวนั่นน่ะ ไม่มีนี่ที่จะบอกว่าครูบาอาจารย์เจ็บไข้ได้ป่วยไปโรงพยาบาลในลูกศิษย์ลูกหาทำโลงศพ และก็ทำที่เผาศพคอยครูบาอาจารย์ อุ้ยรับไม่ได้อะ มันเหมือนกับสาปแช่งครูบาอาจารย์นั่นน่ะ หนูพี่นาวนะลูกนะ การที่จะทดแทนบุญคุณของพ่อแม่ครูอาจารย์นี่เวลาที่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านเข้าโรงพยาบาลก็รวมตัวกันสวดมนต์ เห็นไหมล่ะ เป็นการบูชา พ่อแม่ครูอาจารย์บูชาคุณของแม่ครูอาจารย์ อันนี้ว่านั่นก็ลูกเขาทำบุญอะไรล่ะ แล้วก็บอกว่าดิอยู่ ลูกศิษย์ลูกหาทำบุญ อะไรล่ะร้อยวัน อุทิศบุญส่วนกุศล ให้กับหลวงปู่ผมโอ้ยมันกระเทือนใจเราพอดีจะไปเด้อเราว่างั้นนะ <laughs> มันเหมือนกับทางโลกหมดเลยเอาทางโลกกันมาทับถมธรรมเขาเขาทับถมวินัยหมดเลยอ่ะ กุศลธรรมากุศลธรรมาอภยกตาธรรมา หลวงปู่ผมท่านสามารถ รู้แจ้งไปหมดแล้วไม่จำเป็นต้องมายุ่ง กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมามันแจ้งไปหมดแล้ว ไม่ต้องมีพระมหาสวด วันที่เผาศพหรือไม่ต้องมีใครมาทำบุญให้ข้าพเจ้า เออระลึกถึง บุญคุณของพ่อแม่ครูอาจารย์ทำบุญบูชาคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ ระลึกถึงอุปการะคุณที่พ่อแม่ครูอาจารย์ ได้สั่งสอนเรา ขอให้ ครูบาอาจารย์ให้รับทราบ ด้วยมโนทวารด้วย ถึงแม้ท่านจะไม่รับทราบ ท่านเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลแล้ว ก็ขอให้ทราบด้วย เจตนาที่เป็นบุญเป็นกุศล ในการทำบุญให้ครูบาอาจารย์ เป็นแบบเป็นแผนเป็นแบบอย่าง ไม่ใช่ว่าทำบุญได้เรียกวิญญาณครูบาอาจารย์มารับบุญรับกุศล มันเป็นบ้ากันเลยพวกเรานี่นะ ทำบุญให้ครูบาอาจารย์มารับบุญรับกุศล แล้วไปกราบท่านทำไมอ่ะ แล้วมันก็จะถามเลยเนี่ยนะ ท่านเป็นพระ พระก็ต้องเป็นพระแท้ ไม่ใช่ว่าเป็นพระเทียม เป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์นะลูกนะ เวลาที่ท่าน ละขันไปปั๊บเนี่ย เออเราทำบุญบูชาคุณพ่อแม่ครูอาจารย์จบตรงนั้น ระลึกถึงคำสอนของท่านแล้วนำคำสอนมาเพื่อปฏิบัติเหมือนหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนั้นต่อมา สองพันห้าร้อย กว่าปีก็ยังเป็นปกติคงเส้นคงวาแห่งการประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอน อย่าไปทำบุญและอุทิศบุญส่งกุศลให้ครูบาอาจารย์นี่มันจะเป็นคำหนัก หลวงปู่พิจารณาแต่ตอนอย่างดีแล้วนี่ที่พูดให้ฟัง โอ้ยแต่หลวงปู่ว่า เวลาตายไปแล้วจะมาขอบุญขอกุศลกับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่โอ้ยแทรกเป็นอินหนีเลยล่ะ อย่าอย่าหาทำนะเวลาหลวงปู่ตายนี่นะ โอ้ทำบุญอุทิศให้หลวงปู่น้อยญาณวโรวัดป่าห้วยลินอย่าหาทำนะ นั่นแหละ ถ้าหลวงปู่กำลังนอนอยู่ในโลงกูจะลุกมาเตะก้านคอพวกนี้เคกบาลมันพวกนี้เลย กูไม่รับบุญกับใครอีกแล้วกูจะว่างี้แหละนั่นเข้าใจอย่างหนึ่ง เป็นครูเป็นบาเข้าขนาดนั้น ยังจะมารับบุญรับกุศลกับลูกศิษย์ลูกหาเป็นบ้ากันหรือไง ให้เขากลับเขาว่ากี่ครั้งล่ะ ยังจะมาเป็นเปรตกินส่วนบุญอยู่งั้นเหรอ ไอ้พวกเราพิจารณาด้วยที่เป็นพระนี่นะ อันนี้ก็เหมือนกันนี่นะ เด็กบ้านร้อยวันทำบุญให้กับครูบาอาจารย์ห้าสิบวันทำบุญให้กับครูบาอาจารย์เอามาจากไหนล่ะ พระสูตรไหนล่ะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นเหรอ ว่าเวลาที่เราตถาคตเข้าสู่นิพพานแล้วพึงทำบุญร้อยวันกับเราตถาคตนะ พระสูตรไหนล่ะ มึงจะถามพ่อแม่ครูอาจารย์บุคคลนี้แหละ หรือจิตเสขาว่าไงหมู่คณะว่าไง ผมไม่ได้มาจาบจ้วงครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้นะจิตเสขา ผมพูดขึ้นด้วยความเคารพในในพระพุทธเจ้า ในพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เป็นพระสุปฏิปันโน เออครบรอบวันที่ท่านเสียเราก็รวมตัวกันทำบุญ นั่นแหละเพื่อบูชาคุณของพ่อแม่ครูอาจารย์และลึกถึงอุปการะคุณยิ่งใหญ่ที่ท่านสอนเราเอาจริงเอาจังจนเราได้ดีได้ดี เห็นไหมล่ะ เราเราลูกศิษย์ลูกหาจะปฏิบัติตามพ่อแม่ครูครูอาจารย์เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเข้าสู่สุคติภูมิต่อไป เห็นไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าทำบุญปั๊บเรียกวิญญาณพ่อแม่ครูอาจารย์มารับบุญ เหมือนวันนั้นพอเราพูดขึ้นซัดเราแล้ว เผาหลวงปู่ลีเราก็อยู่นั่น ไม่ทราบว่าจะเป็นพระหรือว่าเป็นใครก็ไม่ทราบเป็นพิธีกร เออ ก็ไปบังสกุลนี่แหละ คนผู้หลักผู้ใหญ่เขาไปบังสกุล อาราธนาวิญญาณหลวงปู่ลีกุศลทโล มารับบุญรับกุศล ดูที่ <laughs> พี่นาวนะลูกนะ โอ้ยพ่อแม่ครูอาจารย์ระดับนั้นจะมารับบุญรับกุศลพวกกับพวกเธอหายมันอะไรบุญกุศลของท่านครอบไปในกามโลกรูปโลกและอรูปโลกฮะ ไอ้พวกเราเป็นลูกศิษย์ลูกหาขอบุญจากท่านนี่เป็นสมมตินะว่าขอบุญนี่ ท่านให้ให้ให้ไม่มีคำว่าหมดเพราะจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วบทไม่เป็น ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมจนถึงสมณโคดมพุทธเจ้าหรือคณะสงฆ์เสมอกันโดยธรรมเสมอกันโดยธรรม อีพวกเรามันบ้าบอคอแตกอะไรนี่เนี่ย ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนี่เลย นี่เราเลยก็เตือนใจเราอ่ะนั่น พอกลับมาถึงวัดเราก็เลยปรารภธรรมเรื่องนี้แหละเขาก็ด่าเรา เห็นไหมล่ะ ว่าพระบวชใหม่พระไม่รู้เรื่องรู้ราวจะไปถือสานะข้าครูบาอาจารย์ไม่ได้เกี่ยว สามเณรปวงผมก็ยังทรงมรรคทรงผลอยู่ ถ้า ผู้นั้นประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจักไม่ว่างจากพระอรหันต์ ตั้งใจอยู่ตั้งใจมั่น ประพฤติปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา เห็นไหมล่ะ ทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล พิจารณากายพิจารณาเวทนา พิจารณาจิตพิจารณาธรรม สติปัฏฐานสี่ตรงต่อพระนิพพานอยู่ตลอดเวลา อย่างไวเจ็ดวันอย่างช้าเจ็ดปี ไม่ได้เกี่ยวนี่ ชัมพุกะสามหมื่นพรรษา เวลาตายไปตกนรกมหาเวจีนรกต่างหากจะว่าไง ไหนล่ะมรรคผลน่ะไหนล่ะ พรรษาน่ะ เรื่องของเรื่องมัน มันไม่ใช่ก็คือมันไม่ใช่ หลวงปู่ลีกุศลทโล เศรษฐีธรรม เห็นไหมล่ะวันที่ท่านบรรลุธรรม สิ้นภพสิ้นชาติโค่นในวิชา บอกลูกศิษย์ลูกหาอย่างชัดเจน ลูกศิษย์ลูกหาไม่มีหูไม่มีตาก็หรือไง วันนั้นเหมือนกันที่วันที่เรา อยู่ที่งานสรีระสังขารพ่อแม่ครูอาจารย์ลุงตาบัวเราเหมือนกัน มันเหมือนกับเพี้ยนไปหมดนะลูกนะ เหมือนกับทำลายศาสนาเลยนะการเทศนั่นนะ หลวงตาบัวก็เทศตลอดเทศตลอดยี่ไม่รู้เรื่องรู้ราว สิหลวงตาบัวขึ้นเทศที่ นั่นนะ บอกว่าวิญญาณหลวงตาบัว ยังอยู่ใกล้ๆไม่ไปไหน ยังคอยดูแลพวกเราอยู่ตลอดเวลาว่างี้นะพี่หนาวนะ โอ้มันก็เทือนใจหลวงปู่หลวงปู่ก็นั่งอยู่นั่นนะ ฟังเทศฟังธรรมหลวงตาตลอดตลอดตลอดโอ้หลวงตาไม่ได้เทศแบบนั้นหลวงตานี่ตัดภพตัดชาติแล้วไม่มีชาติต่อไปเลยจะมีวิญญาณหายมาแล้วดับวิญญาณแล้วนั่น โอ้มันก็เทือนใจเรานะ พ่อแม่สอนไม่ฟังเลยเหรอ เสียแรงที่พรรษากันมากๆเฉยๆเห็นไม่เห็นรู้เรื่องรู้ราวเลย ผมกราบขอขมาครูบาอาจารย์ด้วยนะ เห็นไหมล่ะพรรษามากขนาดไหนทิศอาจนั่นน่ะทิศแย้มนั่น พรรษามากไหมล่ะ เจ้าคณะต่างๆเริ่มล่วงไปล่วงไป พรรษามากไหมล่ะ ฝ่ายปฏิบัติด้วยไหมล่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมันตราบใดที่ไม่เคารพพระเจ้า ไม่มีประโยชน์ใดๆ เคารพพระพุทธเจ้าคือเคารพพระวินัยนั่นแหละ ถ้ามีเคารพพระพุทธเจ้าถ้าเคารพธรรมเคารพวินัยมันก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรนะลูกนะ อันนี้มันไปเคารพสีกากอบดี เอออันนี้งามไปหมด สะอึกสะอื้นทีนี่ เต้างึกงักงึกงักขึ้นพระมันก็อยู่ไม่ได้สิ เห็นไหมเนี่ยกิเลสเปรตผีมันขึ้นหัวใจเป็นอย่างนั้น